สวัสดีจ้า มากินบักม่วงบ่ายโบกกับสาวหน้าลาว ผลไม้อิสานตามฤดูกาล บักม่วงน้อย หรือบักม่วงบ่ายโบก มีหลายในภาคอิสาน ภาคอื่นก็บ่มี บักม่วงบ่ายโบก แม่นหยังคือว่าบ่ายโบก เอาข้าวยัดใส่ ภาษาอิสาน อันเป็นกวงๆแนวนี้เอิ้นโบก <laughs> เป็นภาษาอิสานเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เข้าใจตามนั่นละ สาวหน้าลาวสิพามาเฮ็ด สิพาพี่พาน้องมาลองยัดเบิ่งผู้ใดบ่ทันได้เคย แต่ว่าอั่นซั้นแม่นว่าผู้ใดอยู่อิสานเขาก็ก็สิรู้อยู่ดอก แต่ว่าภาคอื่นนี่เพิ่นสิบ่ทันเคยเห็นน่ะนะพี่น้อง บักม่วงน้อย เอกลักษณ์มัน เปลือกมันอยากอยากหนาหยาบหยาบตั่วพี่น้อง มันเลยยัดโบกแล้วมันแซ่บมันหอม หอมเด้พี่น้อง ยางมันสิค่อนข้างสิสิหลายกว่าอันอันอื่น อืม อืม ฝานทางหน้ามันออกแล้ว ดูดซะก่อน ดูดกินน้ำหวานมัน อืม อืม เอาในออก เอาออกแล้วข้างในสิเป็นแนวนี้พี่น้อง เอาข้าวยัดใส่ บาดนี้ อืม เอาข้าวยัดใส่ กวงๆแบบนี้ ภาษาอิสานเรียกโบกนะจ๊ะ <laughs> พันธุ์อื่นยัดบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะเปลือกเขามันสิบ่คือบักม่วงน้อย สิบ่คือบักม่วงบ่ายโบก คั้นคั้นโคเล็กโคเล็ก อืม เป็นแนวนี้ กิน อืม สาวหน้าลาวไปเก็บอยู่วัด อืม มื้อคืนฝนตก พายกะตาไปเลย ได้บักหลายพี่น้อง อืม วิธีกินบ่ายโบก เขากินแบบนี้เด้อ อืม ถิ่ม บายอีก ปาดหัว โอ้หน่วยนี้บ่สู้ดี ปาดหัวมันออก แบบนี้ อืม ลิ้มรสจักหน่อย อืม บ่ดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่พากิน ใหญ่ญ้อนบักม่วงน้อยคักคักพี่น้อง ว่าแต่ฝนตก แบกกะต่าแบกกระสอบไปเก็บบักม่วง มาไว้ให้พ่อให้แม่เฮ็ดบักม่วงแผ่น อืม หวาน กินดิบก็แซ่บ บักม่วงน้อย เข้ากันคัก คันยำไปใส่ อั่น ก้อยกะปอม เข้ากันบักคัก อืม ผู้ใดอยู่ไกล สาวหน้าลาวสิกินเผื่อเด้อ เดี๋ยวสิบ่ายโบกเผื่อ ผู้ใดอยู่ไกลอะ อืม อืม คิดฮอดแม่ใหญ่เฒ่าเดะ เลาสิว่า อั่น แม่กินข้าวบ่แซ่บอีหล่า เก็บบักม่วงมาให้แม่แหน่ แม่ใหญ่ สาวหน้าลาวก็ไปเก็บ เก็บมาให้เพิ่น เพิ่นก็มากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม แต่คราวแต่กี้ยัดบ่เป็นเนาะ พ่อแม่เพิ่นสิยัดจั่งซี้แล้วเพิ่นสิให้ลูกสามคนก็สิเอาจักโบก อืม เพิ่นถาม สาวหน้าลาวนี่สิกินสามโบกผู้เดียวเดะแต่กี้ อืม อืม ผู้ใดบ่ทันได้เคยลองเด้อพี่น้อง ลองเด้อ หน้านี่ หน้าบักม่วงน้อย ดกเป็นตาหน่ายบ่ต้องห่วง ดกมาก อืม แซ่บ อืม อืม หวานฉ่ำ บักม่วงน้อยนี่เด้อพี่น้อง เนื้อมันสิบ่ค่อยหลายดอก อืม มันก็เลยยัดโบกได้ มันก็เลยกินกับข้าวแซ่บนี่นะ เนื้อมันบ่ค่อยหลาย อืม เนื้อมันน้อย สาวหน้าลาวสิเอาหน่วยใดดีเนาะ อืม ฤดูนี่เด้อ พ่อแม่ผู้ใดเป็น อั่น อิหยังเกาะ เบาหวานเด้อพี่น้อง หน้าบักม่วง <laughs> หน้าบักม่วงนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย แม่สาวหน้าลาวก็มักคือกัน เลามัก อืม รสชาตินี่หอมหวานบ่ต้องห่วง อยู่นี่คือบ่ได้ไปต่อยเอาเด้พี่น้อง บ่ได้ไปต่อย มันโลนเอง โอ้ย ปีนี้บักม่วงดกซุต้นเลย อืม แซ่บ ม่วงดกซุต้น สาวหน้าลาว อั่น ว่าคนสิได้ อั่น เฮ็ดบักม่วงแผ่นหลายอยู่ ปีนี้ อืม บักม่วงแผ่นเฮ็ดแล้วก็โลละร้อยห้าสิบสองร้อยพู้นเดะพี่น้อง ปีกายนี่มันอึด ปีกายนี่ ปีกายอึดคักเด้อพี่น้อง ต้นใดก็บ่เป็นจักหน่วย บ่ได้กินฮอดหน่วยดิบมัน ปีนี้นั่นบ่ โอ๊ย เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เรือนไผก็ดาย ม่วง บ่แม่นแต่บักม่วงบ่ายโบกเดะพี่น้อง บักม่วงใหญ่ บักม่วงอิหยังปีนี้ดกคัก อืม อืม ดกซุบักม่วง อืม เอาล่ะเลาก็ซังเจ้าของ กินแซ่บ <laughs> อิหยังก็แซ่บ เบื่อหน่าย <laughs> อืม ไปเลี้ยงควายสมัยแต่กี้ก็เก็บใส่กะต่าไปนำพี่น้อง เป็นสิบหน่วย ข้าวเที่ยงก็กินอันนี้ล่ะ แล้วอยู่เดะล่ะ แล้ว อืม แซ่บ อืม ผู้ใดอยู่กรุงเทพก็ฟ้าวให้พ่อให้แม่ไปส่งไปให้กินเด้อ ออกหลาย บ้านเฮาออกหลาย อืม อืม แซ่บ อืม